สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ดุษณีสปาชาแนลนะคะ ชวนเพื่อนๆมาเก็บมะรุมว่าลูก ใหญ่ไปหรือเปล่า แกงสักถ้วยหนึ่งกินคนเดียวเด็กๆมันก็ไม่ชอบกินหรอก ลูกใหญ่ไปหรือเปล่าเนี่ย อึ๊บนี่แน่ นี่ มันอยู่ต่ำ จริงๆแล้วน่ะชอบมะรุมอ่อนกว่านี้ แต่หลายคนหลายท่านก็ชอบไม่เหมือนกันนะเนาะก็เอาไปเลือกเอา มันอยู่ต่ำ ต้นนู้นนะลูกอ่อนแต่มันสูง มันสูงก็เลยเนี่ยพี่ดุษณีชอบเนี่ย ชอบลูกเล็กแบบนี้เนี่ย ต้องเอาไปเลือกเอาไปผ่าแล้วเลือกเอาเนาะ เอาไปผ่าแล้วเลือกเอา มันอยู่ต่ำไงดึงเอาได้ง่ายๆก็เลย เอามันแบบนี้แหละ นี่ไง ขนาดว่าเอาถ้วยเดียวนะเนี่ย อึ๊บ ไปเลือกเอาเผื่อเลือก เอาไปผ่าแล้วก็แกะ นวล เดี๋ยวจะดูว่ามันเป็นอย่างไรลูกใหญ่ๆมัน จะเลือกเอา ทำอะไรก็ทำคนเดียว แบบนี้มันแก่ไปหรือเปล่า มาเด้อมาเด้อ ขึ้นฮอดเด้อขึ้นฮอดลูกๆหลานๆที่อยู่ กรุงเทพเป็นจำนวนมากก็ จะกินก็คงซื้อกินนะนี่ ลูกเล็กแบบนี้เนี่ย นึ่งใส่ผักใส่ปลาเนาะ นึ่งเป็นผักแซ่บหลาย โอเคเลย ก็ดีอยู่นะ ลูกใหญ่ ส่วนมากเห็น เขาแกงแบบนี้ เอาไปผ่าเอาเนาะ โอ้คิดถึง เพื่อนๆคนที่เขาซื้อ ที่อยู่ในเมืองเนาะ แบบนี้ไม่ดีแน่เนี่ยมันเป็นเม็ดเนี่ย นึกอยากกินแกงส้ม เปรี้ยวๆใส่ปลากระป๋อง แกงใส่ปลากระป๋องก็ ชอบรสจัดๆ เปรี้ยว อ่อนเผ็ดนิดๆนึงเพราะ พี่ดุดไม่กินเผ็ด พี่ดุษณีไม่กินเผ็ด ดู ใหญ่ๆลูกนี้สิ แบบนี้ไม่ดีแน่นะเนาะเนี่ย ไม่ดีไม่ดีแบบนี้มันแก่เกิน แต่จริงๆแล้วก็ไม่รู้มันชอบไม่เหมือนกันเนาะคน เราเนาะ นี่ไง แบบนี้ไม่ดีแน่ ไม่ดีแน่แน่ แกงส้มใส่ปลากระป๋อง ลูกใหญ่ๆนี่ก็พันน่ะจริงๆแล้วเนี่ยอันนี้น่ะ พันนี้น่ะพี่ดุดเอามาจาก อยุธยา10 กว่าปีที่ผ่านมาเนาะ พี่สาวเขาก็เอามาปลูก เห็นว่ามันลูกใหญ่ยาว โอ้ยยาวเป็นเม็ดเลยเนี่ยพันมันน่ะ เอามา2 เม็ด ไม่ใช่2 เม็ดสิเอามา2 ลูก2 ลูกยาวๆเนี่ย เอามาจากอยุธยาก็มาทำพันธุ์10 กว่าปีที่ผ่านมาแล้ว ก็ กินแทบทุกปีแหละบางปีก็ไม่กินบางปีก็กินแล้วแต่วัน นี้นึกอยาก ไอเจ็บคอไง กินเปรี้ยวๆสดร้อนๆคงจะ คล่องคอดี มะรุมบ้านพี่นุชนี่เรียกหมากอีหุ่ม ผักอีหุ่ม ส่วนมากจะ คน บ้านนอกจะชอบกินยอดมะรุม ชอบกินยอดมะรุม หาเชือกมัดเอา ถุง ใส่มีแต่ถุงเล็กๆโอ้ยเบาผู้เดียวอยู่ในป่า ปานพี่บ้าเอาโลดเอาบ้ากับบ้า บ้าก็บ้า เอาไปเยอะๆแบบนี้คงจะเอาไม่หมดหรอกก็เลือกเอาเนาะ เลือก เนี่ย แบบนี้ไม่เอานะคะ แบบนี้บ่เอาบ่เอามันแก่ ก็จะเอาแบบ แดดส่องด้วยสิเนาะ โอเคนะคะ ขอบคุณอย่างยิ่งนะคะ เพื่อนๆน้องๆเราเนาะ พี่ดุดก็ลงคลิป ไปเรื่อยเปื่อย อยู่เหมือนก็อยู่ในป่าเลยนะเนี่ย นี่ก็เป็นคอก งัว นี่ไง โอเคค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณอย่างมากมาย ทำยังไงหนอมันถึงจะไม่ เข้าร่มและโดนในร่มแล้วก็ แกงปลาป๋อง